อ่ะเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาคุยกันว่า มือถือที่มาแรงขนาดนี้นะครับ ว่าเป็นรุ่นไหนนะครับผมในสายตาของบิ๊กนะ
อา
อันที่เราบอกว่าเราอยากอยากจะได้นะอันนั้นแหละ
อืม คือ โอ้โฮ คือมือถือนาทีนี้ ถ้าเป็นฝั่ง Android นี่ ถ้าเอาสมราคานี่ก็ต้องไปยกให้เขาอะ คือ vivo X สองร้อย อะ
อ่า vivo X สองร้อยอ่ะเดี๋ยวหารูป
ใช่ เอ่อ คือถ้าเอาที่บ้านเรามีขายนะ ก็ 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 ก็คง vivo X สองร้อย
โปรป่ะ
Pro ใช่ vivo X สองร้อย Pro ที่จะ
สามหมื่นสองเนี่ยนะ
อุ๊ย เกินเปล่า
อันนี้มันเว็บมันเขียนอะไรไม่รู้เนี่ย
สามสามหมื่น
สามหมื่นสอง
เหรอสามหมื่นเก้าเก้าร้อย
สิบหกเอ้ย
เปล่า?
อ๋อมันมีมันมีตามความจุด้วย ตัวแพงสุดมันสี่หมื่น
อาใช่
สี่หมื่นเก้าร้อย
สามหมื่นเก้าเก้าร้อยใช่ไหม?
สี่หมื่นเก้าร้อยตัว
อ้อ ๆ
สิบหกกิกห้าหนึ่งสองสองสามหมื่นหกอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ คือ คือถ้าเอาที่บ้านเรามีขาย ถามว่ามาแรงตอนนี้ แล้วคุ้มราคาตอบโจทย์เลยก็คง vivo X สองร้อย Pro กับ
เออ
เอ่อ Oppo Find x8 Pro
นี่ตัวนี้
แต่ถ้าถามส่วนตัวก็เนี่ยแหละ มี สอง รุ่นเนี่ยแหละ แต่ Oppo แลดู Oppo Find x8 Pro ส่วนตัวจะเชียร์มากกว่านะ เรื่องปฏิบัติการ เรื่องอะไรอย่างเงี้ย อืม
แล้ว OnePlus อ่ะ
OnePlus ประเด็นคือ OnePlus สิบสาม มันไม่เข้า ถ้า OnePlus สิบสาม เข้าก็ ก็ OnePlus สิบสาม มากกว่า
แต่บังเอิญมันไม่เข้าเลยต้องไปสองตัวนี้
คือ เออ ใช่ แต่จริง ๆ คือ Find x8 Pro กับ OnePlus สิบสาม ไม่ต่างกันสักเท่าไร เพราะมัน สอง แบรนด์นี้มัน คือ Oppo ก็ซื้อ OnePlus ไปแล้ว แล้ว สอง แบรนด์นี้มันก็แลกเทคโนโลยีกัน อะไรเงี้ย
อ๋อ มันก็เลยไม่เอามาเข้ามาแข่งกันใช่ไหมซื้อ
เออ เพราะฉะนั้น
Oppo ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้น เอ่อ OnePlus OnePlus ที่เข้าบ้านเราอาจจะใช้ โอ เอส ของ Oppo แต่ว่า OnePlus ที่อยู่ที่ ที่ในจีนก็คงจะใช้เป็น Color โอ เอส ของ OnePlus แล้วดีไม่ดี Oppo Find x8 Pro ของฝั่งนู้นก็อาจจะใช้ Color โอ เอส ของ OnePlus ไปด้วย เพราะว่า OnePlus ระบบปฏิบัติการมันเจ๋งจริง ๆ แต่ว่า Oppo มันดีลกับ Hasselblad ได้ก่อน
อืม
เพราะฉะนั้น เอ่อ เข้าใจว่า เข้าใจว่าอานิสงส์ของ Oppo ทำให้ OnePlus สิบสาม ก็เลยได้ Hasselblad ไปด้วย
อ๋อ เลนส์กล้องมันก็ไปอยู่ใน
ใช่ ใช่ใช่
OnePlus ด้วย
แล้ว เอ่อ อะไรอะ ไอ้ เอ่อ OnePlus เวลาที่บอก OnePlus เวลาเขาทำมือถือออกมา เขาไม่ทำรุ่นย่อย ผมออกมาปึ้งอันเดียว พรีเมียมตัวเดียวเลย OnePlus สิบสาม
อืม
อนาคตอาจจะมี OnePlus สิบสาม ที ซึ่งเป็นอัปเกรด หรือเรียกในๆเป็น OnePlus สิบสาม Pro หรือเปล่า ไม่รู้ แต่ว่าบอกเลยว่า OnePlus สิบสาม ที่ออกมานี้ปึ้ง แม่งเท่ากับ เท่ากับอะไรนะ Find x8 Pro แล้วก็ไปชนกับ เอ่อ ชนกับไอ้ vivo เอ็กซ์ สองร้อย Pro เลย ซึ่งเราเชื่อกันว่าระบบปฏิบัติการมันน่าจะดีกว่า
อืม
อืม แต่ถ้าเงินในมือมันถึงมากๆเนี่ย ก็แนะนำให้ไปซื้อ เอ่อ huawei Pura เจ็ดสิบ Ultra แล้วก็จบ
ไม่รู้จักเลย <chuckles>
เอ่อ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย จากประสบการณ์ส่วนตัวคือยังไงซะ Huawei ก็เป็นมือถือที่ระบบปฏิบัติการดีที่สุด ของ Android ฝั่งจีน
อืม
อืม ให้ตายยังไงเลย Huawei ก็ยังดีที่สุดกว่า อืม
แต่ว่าคำว่า Android ฝั่งจีน แต่นึกๆไปแล้วเดี๋ยวนี้โทรศัพท์ Android มันก็จีนทั้งนั้นแล้วไม่ใช่เหรอ
คือจริงๆมัน จริงๆมัน Made in China หมดอะ อยู่ที่ว่าแบรนด์มันเซ็นเป็นของ ของประเทศอะไรอะไรเงี้ย
เอ
แต่เขาก็จ้าง
อ
China ผลิตหมดทั้งนั้น ขนาด
มันก็เป็น
จอ จอที่ว่าดีๆ เขาก็จ้างจอโรงงานของ Samsung ผลิตนะ
อืม
แล้วโรงงานผลิตจอของ Samsung ก็เสือกเป็น Made in China ด้วย ไม่ใช่ Made in Korea อืม
ก็อยู่แถวนี้หมดอะ <coughs>
ใช่ คือมัน อันนี้มัน มัน มัน มันเรื่องอุตสาหกรรมอะ มัน เออ เรื่องอุตสาหกรรมการผลิตอะ มันยังไงซะ China มันกินหมดอยู่แล้ว นั่นแหละ
แล้วตัวถูกๆที่จะมาแทนเสี่ยวมี่
Xiaomi เนี่ย เอ่อ จากที่ดูรีวิว Xiaomi สิบห้า ฝั่งนู้นมา
อ่า
ก็ เออ ไม่รู้ ไม่ ไม่คุ้มราคาแล้วอะ โอเคดีไซน์อาจจะจับ
มีตัวไหน
ดีไซน์อาจจะจับถนัดมือขึ้นหรืออะไรขึ้นนะ แต่มัน
อืม
เออ คือ คือไว้อาลัยตัวสุดท้ายเป็น Xiaomi สิบสี่ Ultra แล้วกัน ถ้าไปซื้อ Xiaomi สิบสี่ Ultra ได้ก็คือ ก็จบคงอยู่ได้อีกรุ่นสองรุ่นน่ะ
อ๋อ
อืม ซึ่ง Xiaomi สิบสี่ Ultra เนี่ย ถ้าไปซื้อห้างบ้านเราอาจจะ สี่หมื่นกับเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่ที่เขาปล่อยมือสองกันมันต่ำ
อ๋อ
มัน มัน สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน แล้ว คือเครื่องยังใหม่กริบ บางที บางทีขาย สามหมื่น มีไอ้ตัวแฮนด์จับ grip hand จับถ่ายรูปอะไรมาให้พร้อมเลยอะ เออ
อ๋อ
ไปซื้ออย่างงั้นคุ้มกว่า คุ้มกว่าเยอะเลย เพราะว่าที่เห็นมาแต่ละคนที่ลงขายใน Market Marketplace หรือว่าไปลงขายในห้อง Xiaomi Community Thailand อะไรเงี้ย คือ โอ้โฮ สิบสี่ Ultra แต่ละคนแม่งใช้ของโคตรรักษาเลยอะ กล่องทุกอย่างคือเหมือนแบบ
อืมมันแพงอะเนาะมันตั้งเกือบห้าหมื่น
ใช่ ใช่ มันเหมือนกับว่าหยิบมือถือ หยิบแต่ตัวมือถือออกมาใช้ แล้วอุปกรณ์ที่เหลือคือไปใช้ของถูก ของที่มีเหลืออยู่เลย ไม่มีอะไรแบบว่าหยิบของออกมาในกล่องใช้เลยเข็มจิ้มซิมเอย
อืม
ไอ้ตัวสายชาร์จอะไรก็ยังอยู่ อย่างเงี้ย เออ คือไปซื้ออย่างนั้นใช้คุ้มกว่า
อืม โอเค
นั่นแหละ ใช่
ก็ประมาณอืม
Xiaomi อะ พูดถึง Xiaomi อะ ถ้าอยากซื้อ
อืม
ก็เต็มที่นะ ก็ซื้อ สิบสี่ ที แบบสมมุติว่าคนไม่ได้ คนไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะ รอ สิบสี่ สิบสี่ ที สิบสี่ ที Pro ลดราคาแล้วก็ซื้อแค่นั้น ก็คือว่าง่าย ๆ ก็คือเราซื้อคุณภาพของ Redmi Series ใช้ก็พอแล้ว ไม่ต้องไปเสียตังค์ใช้ตัวหลักหรอก อืม
อืม
นั่นแหละ เพราะว่ารู้สึกว่า
ก็ยังซื้อได้ถึงสิบสี่ใช่ไหมล่ะ หลังจากสิบ
ใช่
ห้าก็ bye bye ไปยี่ห้ออื่น
ใช่ สิบห้า ไม่คุ้มเงินแล้ว บอกเลย ดู เอ่อ จากที่ดูรีวิวมาแล้วไม่มีอะไร มัน มันไม่มีอะไรโดดเด่นแล้วอะ คือ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าเขาเซ็นกับ Leica มา แต่ว่า ถ้าเทียบแสงเทียบอะไรของรูปที่ออกมาได้แล้ว โอ้โฮ คุณสู้ Zeiss กับสู้ Hasselblad ไม่ได้ <chuckles> ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
อืม
อันนี้ อันนี้ นี่คือเห็นชัด ๆ คือไม่ใช่เห็นแค่คนรีวิวคน สอง คน แต่ที่ดูมานี่มันเกิน สิบ แล้วอะ ของจีนน่ะ ก็คือรูป
เออ
พอรูปที่ขึ้นมาที่ถ่ายมา คือ โอเค จริงอยู่ว่าถ้าเอามา set up อะไรบางอย่าง มันอาจจะได้ใกล้เคียงก็ได้ แต่ว่า มันไม่ได้ เออ ไม่ได้อะ มัน <chuckles> มันไม่ ไม่ใช่ ไม่ตอบโจทย์ราคาเนี่ย อืม
อ่ะสรุปเลยแล้วกันนะว่าถ้าตอนนี้ต้องซื้อมือถือแบบสามระดับถูกกลางแพงคิดว่าตัวไหนน่าซื้อบ้าง สามตัว
เอ่อ สาม ตัวหลักเหรอ ถ้าคนอยากจ่ายที่เป็นท็อปแอนดรอยจริง ๆ ก็อาจจะไปรอตัดสินใจไอ้ อะไรนะ อาจจะไปรอตัดสินใจ รอดู Samsung เอส ยี่สิบห้า Slim ก่อนก็ได้
อ่า
เออ เพราะว่าเห็นบอกว่ามันจะเป็น Ultra และเป็น Slim ด้วย อ่า ถ้าออกมาแล้วถ้าคุณจ่ายได้มากพอที่จะซื้อตัวท็อปของเขา
อืม
อะไรเงี้ย ก็ ก็คิดว่า Samsung ก็คงยังมีไพ่เด็ดหนีแบบเหลืออยู่ อะไรเงี้ย แต่ถ้าอยากใช้ตัวบน
อืม
ๆ แล้วก็ทำ turn แล้วก็ เออ ซื้อปุ๊บใช้เลยไม่ได้คิดอะไรมาก ก็ เอ่อ ก็ vivo เอ็กซ์ สองร้อย Pro หรือ Oppo Find x8 Pro ก็จบ
อา
อืม เท่านั้นเอง แต่คนส่วนใหญ่ คนส่วนใหญ่เนี่ย พอเทียบ vivo X สองร้อย Pro กับ Oppo Find x8 Pro เนี่ย ส่วนใหญ่สุดท้ายที่เขาตัดสินใจซื้อแบบง่าย ๆ คือเขาซื้อแค่ Oppo Find x8 ไม่ Pro ด้วย เพราะว่า เพราะว่ารูปลักษณ์ของ Oppo Find x8 มันคือ มันถูกเรียกว่าเป็น O-phone อะ
อืม
อืม
เป็นระดับโปรแล้วใช่ไหมล่ะเออ
เปล่า คือ
โปรโฟน
เขาเรียก O-phone ก็คือ
อ๋อโอโฟน
ใช่ เขาเรียก O-phone ก็คือจะเรียกว่า Opp-phone ก็ได้ หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ความจริงคือ คือรูปลักษณ์ของมันมองด้านหน้า แล้วก็ ฟีลลิงการจับขึ้นมาปุ๊บ แม่งคือ iPhone สิบหก เลย เป๊ะ ๆ
อ๋อ
อืม เท่านั้นเองส่วนใหญ่
ก็เลยเป็นโอโฟนใช่ไหมไม่ใช่ไอโฟน
ใช่ ใช่ คนส่วนใหญ่เลย ซื้อ เพราะว่าแค่รูปลักษณ์มันได้ แล้วก็ใช้เลย
อืม
แล้วคือ Find x8 กล้องไม่ห่วยอยู่แล้วอะ อืม ถึงถ้าเราไม่ได้ซูมแบบซูมจ๋า ซูมไกลของมันสุด ๆ นะ คือจะไม่เห็นความแตกต่างมาก เท่าไร
อืม
เรื่องสี เรื่องอะไรมันคือมันโอเคอยู่แล้ว อืม
ตกลงซื้อมือถือหรือซื้อกล้อง
นั่นแหละ
<chuckles>
เออ เขาก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นกล้องที่โทรศัพท์ได้ ใช่ไหม ยุคนี้
เออโอเค
เออ นั่นแหละ
ส่วนใหญ่ก็ซื้อมือถือมาแทนกล้องนะแล้วก็อื่นๆก็ตามมาโทรศัพท์ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องโทรแล้วมันก็ทั่วๆไปนะ
ใช่ ใช่แต่ถ้า
เวลาที่น้ำก็เองทั่วๆไป
เอ่อแต่เมื่อกี้เราบอกว่า ถ้าเราซื้อตัวที่ถูกกว่าเป็นรุ่นกลางลงมา
เออ
ก็ถ้าตังค์ถึง หมื่น กว่าบาท ก็ยอมไปควักซื้อ Xiaomi ก็ได้ สิบสี่ ที สิบสี่ ที Pro เพราะอันนั้นก็จะคุ้มราคา
อืม
แต่ถ้าบ้านเราเอา Oppo เอ๊ย ไม่ใช่ บ้านเราเอา OnePlus Ace เอ ซี อี อะนะ ถ้าบ้านเราเอา
เออ
OnePlus เอา OnePlus Ace ห้า กับ Ace ห้า Pro เข้ามา ก็ไปซื้อ OnePlus Ace ห้า กับ Ace ห้า Pro เพราะได้ระบบปฏิบัติการของ OnePlus มาเลย เป็นตัวรอง เป็นท็อปตัวรอง
อืม
อืม นั่นน่ะ ซึ่ง <tsk> เอ่อ มัน มันแค่ไม่มีโลโก้ Hasselblad อะ แต่ว่ามัน
เหมือนกันเออใกล้เคียงกัน
เออมันเหมือนกัน มันคือถอดแบบมาเลย อืม นั่นแหละ แล้วเรื่อง เอ่อ Xiaomi อะ มันคือถ้าคนใช้โทรศัพท์แอนดรอยแบบไม่เล่นลูกเล่นอะไร แล้วแบบสามารถไปต่อยอดเอง จะไปลองปรับนู่นปรับนี่เองได้ Xiaomi มันทำมาเพื่อให้คนเหล่านั้นไปเล่น
อ๋อ
ซึ่งการใช้งาน ความถนัด ความอะไรอย่างงี้ มัน มัน ขั้นตอนมันง่าย ค่อนข้างง่าย จนคนที่ใช้มือถือแบบรู้สึกว่ามันง่ายแล้วมันไม่ได้ คือมันไม่มีอะไรซับซ้อน ไม่มีลูกเล่นเลย เหมือนไม่มี ไม่สมราคา ที่มันผลิตไอ้นี่ออกมา อืม แต่ว่าถ้าเป็น OnePlus คือจะพอมีลูกเล่น มีอะไรที่มันแบบว่า ใช้งานคล่องกว่าเยอะ
อืม
นั่นแหละ Xiaomi ก็เหมือนยาสามัญประจำบ้านเนาะ <chuckles> ถ้าซื้อก็คือซื้อแค่รุ่นกลาง ซื้อรุ่นกลางของมันก็ ก็คุ้มราคาแล้ว แต่ถ้าต้องกระโดดไปซื้อ บอกให้กระโดดไปซื้อรุ่นบนราคา สี่หมื่น เท่ากัน โอ้โฮ มัน อาจจะคิดผิดสำหรับคนที่รอ Xiaomi สิบห้า อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตัวนี้ไม่โดนใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าเทียบกล้องออกมาแล้ว Xiaomi สิบห้า แบบ โอ้โฮ Xiaomi สิบห้า Pro กับ Xiaomi สิบสี่ Ultra ยังห่างกัน ความคมเอย สี ความสมจริงอะไรก็ห่างกันใช้ได้อยู่อะ อืม
อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ก่อนก็สมาธิไม่ค่อยมีเพราะว่าอยู่สถานที่โล่งแจ้งอะของบิ๊กอาจจะสมาธิดีกว่าอยู่ในห้องปิด
นั่นแหละ อืม อืม
โอเคก็ชอบคลิปแบบนี้ก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะยุติการบันทึกแล้วโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ